สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องบัวหองจะพาพี่ๆ ทุกท่านไปดูน้องๆ เขาเล่นน้ำที่หน้าหมู่บ้านนะคะ ก็เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ได้ยินเสียงแวบๆ เหมือนว่ากำลังเล่นน้ำอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ก็เห็นเขาเล่นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าน้องบัวหองยังไม่ได้ไปเล่นสักวันเลยนะคะ ก็เลยวันนี้แม่ให้เอาอะไรนะ เอาขนมนะคะ ขนมแล้วก็แป้งแล้วก็ข้าวแอปนะคะ ข้าวแอปที่ทำเมื่อตะกี้นะคะ ทำเสร็จแล้วอุ่นๆ อยู่เลยนะคะนี่ ก็จะเอาไปให้เขาที่หน้าหมู่บ้านนี้นะคะ คือว่าคนที่เขามาขายของที่หน้าหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนจีนนะคะ เขาไม่จัดปีใหม่แบบที่ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเนาะ เขาก็จะจัดปีใหม่จีนของเขานะคะ ก็จะไม่ตรงกับปีใหม่ของเราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะเอาของอะไรนะ ของฝากนิดๆ หน่อยๆ ไปให้เขาเนาะ ค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นแบบปีใหม่จีนนะคะ เขาก็เอาแบบขนมอะไรต่างๆ นะคะ ก็เอามาแจกคนในหมู่บ้าน ก็หลายหลังคาบ้านนะคะ เป็นเกือบๆ 20 นู่นนะมั้ง อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ เกือบทุกหลังคาบ้านเลยนะคะ ก็เขาก็เอามาให้เราด้วยนะคะ ปีใหม่ของเรา เราก็จะเอาของอะไรนะ ของเล็กๆ น้อยๆ ไปฝากเขาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จัดปีใหม่แบบเรานะคะ สงสัยคงจะอะไรนะ จะได้ของเพียบเลยนะคะ ช่วงที่เขาเป็นปีใหม่จีนนี่ก็จะแบบเขาหลังคาเดียวจะให้หลายๆ หมู่บ้าน เฮ้ย ไม่ใช่ จะให้หลายๆ หลังคาบ้านเลยเนาะ ก็คนละนิดคนละหน่อย ถ้าปีใหม่เราเยอะนี่ ก็จะเอาไปให้เขาหลายพอสมควรนะคะ เยอะพอสมควรเนาะ คนบ้านนู้นนิดนึง บ้านนี้นิดนึง อะไรอย่างนี้ คงจะมีแบบเพียบเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้คือกำลังจะพาออกไปแล้วนะคะ ไปกันเลย แล้วก็จะไปดูน้องๆ เขาเล่นน้ำที่หน้าหมู่บ้านนะคะ สาวๆ โอเคค่ะ มาเลย จะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวน้องหองขอเปลี่ยนเอาหมวกไปดีกว่า เพราะว่าจะต้องถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ ก็จะเอาร่มไปก็แบบเกะกะนะคะ แล้วก็หนักด้วยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกก่อนนะคะ ค่ะ ไปกันเลยนะคะ หมวกก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าแดดดำๆ นะคะ ไม่อะไรมากมายนะคะ ไม่ร้อนเนาะ ค่ะ บางบ้านก็ตอนนี้ก็กินเหล้าแบบ โอ้ ดังสนั่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ข้างหลัง ข้างๆ บ้านนี่ก็คือกินอยู่นะคะ แต่น้องไม่กินนะคะ <laughs> เขากินเลี้ยงกันนะคะ นี่หลังนี้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกมาถึงที่หน้าหมู่บ้านนะคะ น้องๆ เขาน่าจะเล่นน้ำอยู่นะคะ ก็คือที่สงกรานต์ช่วงปีใหม่ 2 3 4 5 วันนี้ เขาจะกินเลี้ยงกันทั้งนั้นเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องบัวหองให้ดูกล้องหลังนะคะ โอ้ หล่นแล้ว น้องๆ เขาเล่นน้ำข้างหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทีหลังนะคะ ตรงนี้ก็เห็นรดน้ำอยู่ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ ค่ะ ก็จะมาถึงแล้วนะคะพี่ๆ ทุกคน เอาตังกินมาฝากค่ะ
โอ้
โอ้
มันทำนักได้
เอาตังกินมา
โอ้ เย็นๆ เด้อ เย็นๆ เย็นๆ
อันนั้นมันแน่นหนามา ค่ะ ก็น้องๆ เขาเล่นน้ำอยู่นะคะ เมื่อกี้เห็นมีน้ำเยอะเลย เดี๋ยวนี้ก็คือแบบไม่อะไรนะ ไม่เล่นแล้วนะคะ ก็คือแบบเขาหยุดกันแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวนะคะ น้องบัวหองก็เลยไม่อดได้เห็นเลยเขาเล่นน้ำกันนะคะ ก็คือไม่อยากอยู่นานนะคะ เพราะว่าแดดร้อนนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวน้องบัวหองจะพาพี่ๆ ทุกท่านไปดูพ่อทำอะไรนะ เครื่องนะ เป็นไม้อะที่น้องเคยไปถ่ายที่ในตลาดเนาะ ไม้อ้ออะไรอย่างนี้นะคะ พ่อกำลังจะทำนะคะ ก็เลยจะไปพาพี่ๆ ทุกท่านไปดูพ่อดีกว่านะคะ เอาเขามาขายหน่อ เดี๋ยวน้องบัวหองจะมาซื้อหน่อก่อนนะคะ เรียกแม่ก่อน คือวันนี้นะคะ เขาก็มาขายหน่อที่บ้านเลยนะคะ ที่หมู่บ้านเนาะ เอามาเป็นคันรถนะคะเนี่ย ก็ถ้าเป็นวันวัดเขาจะกินหน่อกันนะคะ เขาก็จะแบบเป็นหน่อเงินหน่อคำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะมาขายแบบนี้นะคะ <laughs> โอ้ หน่อนั้นเต้ ไปเอาตี้ไหนมาหน่อเนี่ย
เอาเมืองยองมาว่ะ
โอ้ เมืองยองมากันเนาะ
เมืองยอง หน่อเมืองยองนี่ หน่อเงินหน่อคำ
อ๋อ หน่อเงินหน่อคำ อ๋อ เปิ้นกินเอาหน่อวันวัดอะเนาะ
เดือน 6 ปีใหม่เฮานี่ หนูเลยกินอะ
เจ้า นี่ก็มัดเพลงนะคะ เยอะมาก
ซื้อกินได้ปอกแกว่า สองมัดเฮงหาแกว่า ก็บ่ซื้อจะได้อยู่เอ้ยกันเนาะ เดี๋ยวนี้อยู่แล้วก็ซื้อแป้งรู้
อันนี้ต้องมัดเองอ่ะ 1 โลอ่ะ 1 โลเอง เองมันยังมัดยอมอิน
มาเป็นคันรถเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เยอะมาก
ลูกคุณมา ลูกเฮิรนมากันนี่
เอาลูกเฮิรนมา
อ๋อ
อยู่เมืองขายกาดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ตอนเช้านี่ขายที่ตลาดนะคะ วันนี้ก็คือมาขายตามหมู่บ้านด้วยนะคะ
อ๋อ
ไก่เสียงดังมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องบัวหองไปเอาอะไรนะ ดอกอันนี้นะคะ ดอกหมากปู้นะคะ ก็คือจะเอามามัดกับไม้อ้อนะคะ พ่อกำลังมัดอยู่นะคะ ตอนนี้เพิ่งไปล้างมาใหม่ๆ นะคะ แล้วก็ไปเอามาสดๆ เลยนะคะ พ่อกำลังมัดอยู่นะคะ อุ๊ย มือสั่น นี่ก็จะมัดแบบนี้นะคะ ป้อ เปิ้นเฮ็ดอะไรมัดอ่ะ
ฮะ
เปิ้นเฮ็ดอะไรมัดอ่ะ
เฮ็ดสาม เฮ็ดมัดเดียวเลยค่ะ เฮ็ดสาม มัดสามตี
อ๋อ เฮ็ดได้กู่อ่ะ อู้อ่ะ
เฮ็ดแปดกู่
เฮ็ดแปดกู่ อ๋อ เปิ้นในก็เฮ็ดแปดกู่เหมือนกันนะหรือว่า
คนเฮามีแปดข้อ เฮ็ดแปดอันนั้นน่ะ
อ๋อ นี่คือแบบนับเป็นแบบอันนั้นนะคะ ก็คนในบ้านเรามีกี่คนก็คือแบบทำเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็กู่ ก็กู่นั่น
คนละคู่นะคะ ก็มีแปดคนก็แปดคู่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าบ้านอื่นมีประมาณสามคู่ สามคนก็คือแบบทำสามคู่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ตามคู่ละคนนะคะ ก็มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะคะ จับแบบนี้มือสั่นมากเลยค่ะ นี่ก็จะมัดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้นี่คืออุตส่าห์พูดนะคะ แต่ว่าลืมบันทึกค่ะ ต้องเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะเนี่ย <laughs> ก็คือจะมีอะไรมั่งเนาะที่พ่อมัดอยู่ตอนนี้ ดอกก้ำก่อนะคะ ที่น้องไปซื้อในตลาดตอนไปกับแม่คราวนั้นนะคะ แล้วก็มีหมากปู้ แล้วก็จ่อเตียนนะคะ แล้วก็ไม้อ้อเนาะ อันนี้ก็คือแบบจะมัดเป็นคู่ๆ แล้วก็เอามัดรวมกันอีกทีนึงนะคะ ดอกก้ำก่อ นี่เปิ้นฮ้อง ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะ ดอกอันนี้เนาะ นี่คือแบบซื้อมาหลายวันนะคะ ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าจะแบบช้ำๆ นิดนึงแล้วนะคะ
ซื้อมา 2 วัน 3 วันแล้วเนาะ
2 วัน 3 วันนี้แล้วเนาะ ก็จะแบบเหี่ยวนิดนึงนะคะ ส่วนอะไรนะ ที่ต้นเขียวๆ ต้นหมากปู้นี่เพิ่งเก็บใหม่ๆ นะคะ ก็เลยแบบเขียว นี่ ก็ทำทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ เขาจะเอา แม่ <laughs> เกือบเอาล้มแล้ว นี่ก็จะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า จ่อตุงนะคะ ที่เขาจะเอาไปปักที่กองทรายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะทำเป็นสีๆ แบบนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ที่เราจะเอาไปปักกองทราย เจดีย์ทรายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีเป็นสีๆ แบบนี้นะคะ อันนี้กิ่งไม้เผียว ส่วนอะไร อันนี้นี่จะเป็นแบบ แม่นี่เป็นห้องว่าซะ เจ็ดลูกวัน ตุงเจ็ดลูกวันนะคะ คือมันจะมีแบบรูปอะไรต่างๆ นะคะ เจ็ดอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่แปด แปดลูกวันนะคะ มีแปดอันเนาะ นี่ก็จะแบบทำแบบนี้เลย ไปปักเจดีย์ทรายที่วัดนะคะ วันวัด วัน เขาเรียกว่าวัน
มันมีโต๊ะปึงแปดโต๊ะนั่น
อ๋อ โต๊ะปึง
มีแปดโต๊ะ มันมีเจ็ดโต๊ะอยู่ว่ะ แปดโต๊ะมั้ง
อ๋อ อันนี้ นี่คือมีแปดตัวนะคะ
ธรรมดามันมีเจ็ดโต๊ะเอง มีแปดโต๊ะ
อ๋อ เมื่อพุกนี่เป็นวัน
ตุงโต๊ะปึงก็ได้นะ มันมีหลายโต๊ะอ่ะ
อ๋อ ตุงโต๊ะปึงเนี่ย
มันเป็นโต๊ะปึง ปึงมีซ้ำ
นี่นะ
มีห้าเส้น
ค่ะ เมื่อพุกนี่เป็นวันพญามันมาน่ะเนาะ
วันปีใหม่มา
สังขาร วันสังขารมา สังขารปีใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็เตรียมไว้เอาไปทำบุญพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จกันนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ มัดรวมกันเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาไม้อ้อนี่ก็เอาไปไว้ในวิหารเนาะ แล้วก็ส่วนอะไรนะ เขียวๆ ของสีเป็นสีๆ นี่ก็จะเอาไปปักกองทรายนะคะ อันนี้คือภาษาไทยน้องบัวหองไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหลอกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลอกก้ำก่อ ทางนี้เขาจะเรียกแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือจะขอลาพี่ๆ ทุกท่านไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ